สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีริ้วมีรอยห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนิยมใช้มากๆเลยนะคะทำไมสาวญี่ปุ่นเขาถึงมีผิวสวยเพราะเขาใช้สิ่งสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้ผงชาเขียวผงชาเขียวตามัทฉะที่เราชงดื่มเลยนะคะ ในส่วนของผงชาเขียวนะคะเขาจะช่วยปกป้องการเกิดริ้วรอย ช่วยลบเลือนริ้วรอย ช่วยลดการเสื่อมโทรมของผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดเช่นฝ้ากระผิวหยาบกร้านนะคะ ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เหมาะกับคนที่เป็นสิวและผิวมันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของผงชาเขียวเนาะเราจะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน จะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ส่วนตัวใครจะใช้โยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะ ในส่วนโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้สิวยุบเร็ว ช่วยให้สิวหายเร็วนะคะ แล้วก็ยังช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ทุกคน ชาวญี่ปุ่นเขาจะนิยมมากๆเลยนะคะ ใช้ชาเขียวมาพอกหน้านะคะ ทุกคน ซึ่งเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ